ปัจจัยหลักที่ทำให้คนมีความสุขนะคะ ก็คือเราต้องเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีทางด้านร่างกายและก็จิตใจค่ะ วันนี้มีมาฝากกันนะคะ เป็นการดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อสร้างความสุขด้วยหลัก 5 อ ค่ะ อที่ 1 คือออาหารค่ะ อาหารที่เราทานเนี่ยควรเป็นอาหารที่เหมาะสมกับร่างกาย แล้วก็ให้ประโยชน์กับร่างกายมากกว่าที่จะเป็นโทษกับร่างกายนะคะ อที่ 2 คืออออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นการบริหารอวัยวะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะทำให้เกิดการเคลื่อนไหว และได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกระบบค่ะ อที่ 3 คือออุจจาระค่ะ เราต้องขับถ่ายในทุกๆวันนะคะ วันละ 1-2 ครั้ง เป็นการถ่ายเทของเสียในร่างกายให้ออกจากร่างกายค่ะ เมื่อเรามีระบบขับถ่ายที่ดีนะคะ ผิวพรรณของเราหน้าตาของเราเนี่ยก็จะดูสดใสแล้วก็มีน้ำมีนวล อที่ 4 คือออารมณ์ค่ะ เราควรพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนหรือว่าสังคมที่มีอารมณ์พลังบวก หรือเสพข้อมูลรับรู้ข้อมูลที่เป็นเชิงบวกมากกว่าเชิงลบ ทำจิตใจให้มีความสุขร่าเริงแจ่มใสค่ะ เพราะการมีอารมณ์ที่ดีก็ส่งผลต่อการมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ อที่ 5 อสุดท้ายแล้วนะคะ คืออของอากาศค่ะ อากาศที่เราหายใจเข้าไปควรเป็นอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ ไร้สารพิษค่ะ เพื่อให้อากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยได้เป็นตัวสูบฉีดโลหิตไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างดี และอากาศที่บริสุทธิ์เนี่ยก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกสดชื่น แล้วก็มีความสุขได้ค่ะ